การลบจำนวนหลายหลักมีการกระจาย ตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กมีโจทย์การลบจำนวนหลายหลักที่มีการกระจาย หลายข้อเลยนะคะ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ปุ๊กนำโจทย์เหล่านี้ไปให้คุณพ่อช่วยสอนดีกว่าค่ะ คุณพ่อคะ ปุ๊กมีโจทย์การลบหลายข้อที่ยังหาคำตอบไม่ได้เลย คุณพ่อช่วยสอนปุ๊กหน่อยนะคะ
ได้เลยจ้ะลูก
เริ่มจากข้อนี้แล้วกันค่ะ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ลบด้วย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปุ๊กหาผลลัพธ์ของโจทย์ข้อนี้ไม่ได้เลยค่ะ
โจทย์ข้อนี้จำนวนใดเป็นตัวตั้งจ๊ะ
จำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า เป็นตัวตั้งค่ะ
แล้วจำนวนใดเป็นตัวลบจ๊ะ
จำนวน เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
พ่อจะแสดงวิธีทำให้ปุ๊กดูนะจ๊ะ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ลบด้วย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ หาผลลบในหลักหน่วยคือ ห้า ลบด้วย สี่ เหลือ หนึ่ง เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย ต่อไปเราจะมาหาผลลบในหลักสิบกันนะจ๊ะ ปุ๊กสังเกตไหมลูกว่าในหลักสิบตัวตั้งคือหนึ่งสิบ น้อยกว่าตัวลบคือ สามสิบ ปุ๊กรู้ไหมจ๊ะว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องทำอย่างไร
ไม่ทราบค่ะคุณพ่อ ทำยังไงล่ะคะ
ในการแก้โจทย์การลบถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราต้องกระจายตัวตั้งในหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้นจ้ะ เดี๋ยวพ่อจะแสดงให้ดูนะ หาผลลบในหลักสิบ ซึ่งตัวตั้งคือหนึ่งสิบน้อยกว่าตัวลบคือสามสิบ ซึ่งต้องกระจายหลักร้อยของตัวตั้งคือหกร้อยมาหนึ่งร้อยหรือสิบ สิบ รวมกับสามสิบได้เป็นสิบเอ็ดสิบ ตัวตั้งในหลักร้อยจึงเหลือห้าร้อย จากนั้นหาผลลบในหลักสิบคือ สิบเอ็ดสิบ ลบด้วยสามสิบ เหลือแปดสิบ เขียนแปดในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อยคือห้าร้อยลบด้วยหนึ่งร้อยเหลือสี่ร้อยเขียนสี่ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพันคือ แปดพัน ลบด้วย เจ็ดพัน เหลือ หนึ่งพัน เขียนหนึ่งในหลักพัน หาผลลบ แต่ปุ๊กต้องอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วยนะลูก ซึ่งพ่อจะตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบครับ โดยนำผลลบคือ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด มาบวกกับตัวลบคือ เจ็ดพันหนึ่ ร้อยสามสิบสี่ คำตอบที่ได้คือ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบห้า ลบด้วย เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ การลบจำนวนที่หลายหลักสองจำนวนใช้วิธีนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยนำตัวลบไปลบออกจากตัวตั้ง ถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายตัวตั้งในหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายตัวตั้งในหลักที่ถัดไปทางซ้าย มารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น จึงจะสามารถหาคำตอบได้ และต้องอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบด้วย งั้นข้อต่อไป ปุ๊กขอหาคำตอบเองนะคะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไหร่ จำนวนที่เป็นตัวตั้งคือ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และจำนวนที่เป็นตัวลบคือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มจากหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย ซึ่งตัวตั้งคือ เจ็ด น้อยกว่าตัวลบคือ เก้า จึงต้องกระจายหลักสิบของตัวตั้งคือ ห้าสิบ มา หนึ่งสิบ หรือ สิบ รวมกับ เจ็ด ได้เป็น สิบเจ็ด ตัวตั้งในหลักสิบจึงเหลือ สี่สิบ จากนั้นหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยคือ สิบเจ็ด ลบด้วย เก้า เหลือ แปด เขียน แปด ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบ ซึ่งตัวตั้งคือ สี่สิบ น้อยกว่าตัวลบคือ เก้าสิบ จึงต้องกระจายหลักร้อยของตัวตั้งคือ เก้าร้อย มา หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ รวมกับ สี่สิบ ได้เป็น สิบสี่สิบ ตัวตั้งในหลักร้อยจึงเหลือ แปดร้อย จากนั้นหาผลลบในหลักสิบ คือ สิบสี่สิบ ลบด้วย เก้าสิบ เหลือ ห้าสิบ เขียน ห้า ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อย คือ แปดร้อย ลบด้วย แปดร้อย เหลือ ศูนย์ เขียน ศูนย์ ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพัน คือ สี่พัน ลบด้วย สองพัน เหลือ สองพัน เขียน สอง ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่น คือ สามหมื่น ลบด้วย หนึ่งหมื่น เหลือ สองหมื่น เขียน สอง ในหลักหมื่น ดังนั้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าสิบแปด ค่ะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ได้นำผลลบคือ สองหมื่นสองพันห้าสิบแปด มาบวกกับตัวลบคือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คำตอบที่ได้คือ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าสิบแปด เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เก่งมากลูกหาคำตอบได้ถูกต้อง แต่โจทย์การลบที่ลูกยังหาคำตอบไม่ได้ยังมีอีกไหมจ๊ะ
มีค่ะคุณพ่อ โจทย์การลบข้อนี้ค่ะคุณพ่อ ที่ปุ๊กยังหาคำตอบไม่ได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก เท่ากับเท่าไหร่ คุณพ่อช่วยหาผลลัพธ์ให้ปุ๊กดูหน่อยนะคะ
ได้สิจ๊ะลูก จำนวนที่เป็นตัวตั้งคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด และจำนวนที่เป็นตัวลบคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก เริ่มจากหาผลลบในหลักหน่วยคือ เจ็ด ลบด้วย หก เหลือ หนึ่ง เขียน หนึ่ง ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบ ซึ่งตัวตั้งคือ หนึ่งสิบ น้อยกว่าตัวลบคือ สองสิบ จึงต้องกระจายหลักร้อยของตัวตั้งคือ หนึ่งร้อย มา หนึ่งร้อย หรือ สิบ สิบ รวมกับ หนึ่งสิบ ได้เป็น สิบเอ็ดสิบตัวตั้งในหลักร้อยจึงเหลือศูนย์จากนั้นหาผลลบในหลักสิบคือ สิบเอ็ดสิบ ลบด้วย สองสิบ เหลือ เก้าสิบ เขียน เก้า ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อย ซึ่งตัวตั้งคือศูนย์น้อยกว่าตัวลบคือ สองร้อย จึงต้องกระจายหลักพันของตัวตั้งคือ สามพัน มา หนึ่งพัน หรือ สิบร้อย รวมกับศูนย์ได้เป็น สิบร้อย ตัวตั้งในหลักพันจึงเหลือ สองพัน จากนั้นหาผลลบในหลักร้อยคือสิบร้อยลบด้วย สองร้อย เหลือ แปดร้อย เขียน แปด ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพัน ซึ่งตัวตั้งคือ สองพัน น้อยกว่าตัวลบคือ ห้าพัน จึงต้องกระจายหลักหมื่นของตัวตั้งคือ สี่หมื่น มา หนึ่งหมื่น หรือ สิบพัน รวมกับ สองพัน ได้เป็น สิบสองพัน ตัวตั้งในหลักหมื่นจึงเหลือ สามหมื่น จากนั้นหาผลลบในหลักพันคือ สิบสองพัน ลบด้วย ห้าพัน เหลือ เจ็ดพัน เขียน เจ็ด ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ สามหมื่น ลบด้วย สามหมื่น เหลือ ศูนย์ หาผลลบในหลักแสนคือ หนึ่งแสน ลบด้วย หนึ่งแสน เหลือ ศูนย์
ซึ่งในการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่ตัวเลขข้างหน้าเป็นศูนย์จะละไว้ ดังนั้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เลขศูนย์ที่อยู่ในหลักหมื่นและหลักแสนนั้น เราจะไม่นำมาเขียนในการแสดงจำนวน
ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบโดยนำผลลบคือ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มาบวกกับตัวลบคือ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คำตอบที่ได้คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก เท่ากับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า
คุณพ่อเก่งจังเลยค่ะ
โจทย์ข้อนี้ไม่ยากหรอกจ้า แต่มีการกระจายถึงสามหลัก ปุ๊กยังไม่เคยเจอจึงหาคำตอบไม่ได้ไงล่ะลูก
แต่ตอนนี้ปุ๊กเข้าใจโจทย์การลบที่มีการกระจายแล้วค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาสรุปความรู้ในคาบนี้แล้ว ปุ๊กช่วยสรุปความรู้ในคาบนี้ให้เพื่อนๆฟังหน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะคุณพ่อ ปุ๊กสามารถสรุปเรื่องการลบจำนวนที่มีหลายหลักมีการกระจายได้ดังนี้ การลบจำนวนที่หลายหลักสองจำนวนใช้วิธีนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันโดยนำตัวลบไปลบออกจากตัวตั้งถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบต้องกระจายตัวตั้งในหลักที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมารวมกับตัวตั้งในหลักนั้น เพื่อนๆอย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้กลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ ส่วนปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ